ภาพในคลิปนี้สร้างขึ้นด้วย AI เพื่อประกอบการเล่าเรื่องเท่านั้น เสียงบรรยายเป็นเสียงจริงของผู้จัดทำค่ะ All image are AI generated for storytelling purpose only one narration by the creator ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมิรินเรื่องเล่ามหัศจรรย์ มาพบกับคำทำนายดวงการงานการเงินและโชคลาภประจำวันที่ 27-30 พฤศจิกายนนี้นะคะ เรื่องราวเป็นยังไงไปติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ ช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ถือว่าเป็นช่วงที่หัวเรี่ยวหัวต่อสำคัญของหลายคนเลยทีเดียว ทั้งเรื่องหน้าที่การงานความมั่นคงการเงิน และสัญญาณดีๆเกี่ยวกับโชคลาภนะคะ บางคนอาจ มีเรื่องให้ต้องตัดสินใจ บางคนก็อาจจะมีโอกาสเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว ความพยายามและการวางแผนยังคงเป็นหัวใจสำคัญของช่วงเวลานี้ค่ะ ใครที่ขยันและมุ่งมั่นจะเห็นผล ที่ดีที่สุดค่ะ ลองมาเช็คกันนะคะ ตามวันเกิดของตัวคุณเอง ได้เลยว่าสัปดาห์นี้พลังงานแบบไหนกำลังส่งผลให้กับคุณ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันในวันอาทิตย์ได้เลยค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ การงานช่วงนี้โดดเด่นจากการได้รับมอบหมายงานใหญ่หรือโปรเจกต์ที่คนอื่นไม่ค่อยกล้ารับ แต่คุณกลับทำได้ดีเกินคาดเลยทีเดียวค่ะ ความสามารถถูกเห็นได้ชัดขึ้น และมีโอกาสกลายเป็นผลงานที่สร้างชื่อได้เลยทีเดียวนะคะ การเงินยังคงหมุนคล่องมีรายรับ หลายทิศทาง ทั้งจากงานหลัก งานเสริม และบางคนได้คืนเงินที่คิดว่าไม่ได้คืนแล้ว แต่ก็มีเหตุให้ต้องจ่ายทั้งเรื่องเร่งด่วน และเรื่องจุกจิก ต้องจัดการให้ดีๆนะคะ โชคลาภมีเกณฑ์มาจากการเดินทาง เช่นขึ้นรถลงเรือเปลี่ยนเส้นทางหรือจากคำพูด ของฝากของคนใกล้ชิดที่นำโชคโดยไม่ได้ตั้งใจนะคะ เลขนำโชคของคุณก็คือ 05 19 54 จบแล้วนะคะสำหรับคนวันอาทิตย์ เดี๋ยวเราไปต่อกับคนวันจันทร์ในคลิปถัดไปได้เลยค่ะ ผู้ที่เกิดวันจันทร์นะคะ การงานอาจมีปัญหาเรื่องอารมณ์ หรือความไม่ลงรอยเล็กน้อยในทีม บางคนรู้สึกว่าต้องแก้ปัญหาแทนคนอื่น แต่สุดท้ายคุณก็จะจัดการได้ดี จนคนรอบตัวกลับมาชื่นชมคุณค่ะ การเงินมีลุ้นรับเงินพิเศษโบนัส หรือเงินก้อนเข้ามาแบบฟลุกๆ แต่ต้องระวังการใช้เงินเพลินนะคะ เพราะมีแนวโน้มซื้อของแบบไม่ทันคิด หรือโดนป้ายยาเก่งมากเลยนะคะ โชคลาภเด่นจากตัวเลขใกล้ตัวของคุณ โดยเฉพาะเลขที่บ้านหรือทะเบียนรถของตัวเอง ให้สังเกตเลขที่คุณเห็นบ่อยช่วงนี้นะคะ เลขนำโชคของคุณคือ 08 27 60 นะคะ จบแล้วนะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์เดี๋ยวเราไปต่อกับคนวันอังคารในคลิปถัดไปได้เลยค่ะ ผู้ที่เกิดวันอังคารนะคะ การงานเป็นช่วงขาขึ้นค่ะ เหมาะสำหรับการเริ่มต้นอะไรใหม่ ๆ เป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์งานเสริม หรือสำหรับบางคนคือการยื่นสมัครงานใหม่ ผู้ใหญ่ให้ความเอ็นดูสนับสนุน และเปิดทางให้การเงินมีรายรับต่อเนื่องมั่นคง แต่การลงทุนที่เสี่ยง เกินไปนั้นนะคะ จะยังไม่เหมาะในช่วงนี้ ควรเลือกแบบปลอดภัย โชคลาภเด่นจากการทำบุญเช่น การไหว้พระอุทิศให้บรรพบุรุษ หรือบนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีเกณฑ์ได้ลาภเล็กๆ ตามมาภายในวันสองวันนี้นะคะ เลขโชคลาภของคุณคือเลข 14 32 79 จบแล้วนะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคาร เดี๋ยวเราไปต่อกับคนวันพุธในคลิปถัดไปได้เลยค่ะมาถึงผู้ที่เกิดวันพุธกันนะคะ การงานค่อนข้างอึดอัด งานแน่นงานด่วนงานสำคัญเข้ามาพร้อมกัน และมีเรื่องให้ต้องแก้เฉพาะหน้าบ่อย แต่ถ้าคุณวางแผนดีไม่รีบจนเกินไป จะผ่านทุกอย่างได้นะคะ การเงินมีรายจ่ายเกี่ยวกับสุขภาพ เช่นค่ายาค่ารักษา หรือซ่อมของใช้ในบ้าน รวมถึงช่วยเหลือครอบครัว ต้องการเงินสำรองไว้นะคะ โชคลาภมาจากสัตว์เลี้ยง หรือจากการช่วยเหลือคนอื่น เช่น ช่วยแบบไม่หวังผล แล้วสิ่งดีๆกลับมาหาคุณ เลขนำโชคของคุณคือเลข 11 เลข 46 เลข 88 จบแล้วนะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธ เดี๋ยวเราไปต่อกับคนวันพฤหัสในคลิปถัดไปได้เลยค่ะ มาต่อกับคนที่เกิดวันพฤหัสกันนะคะ การงานโดดเด่นมากนะคะ ช่วงนี้มีความก้าวหน้าแบบเห็นภาพชัด บางคนอาจได้รับมอบงานใหม่ที่ใหญ่เกิน หรือมีข่าวดีจากหัวหน้า เพื่อนร่วมงานให้ความร่วมมือดีนะคะ มีคนคอยส่งเสริม การเงิน เข้าช่วงคล่องตัวได้วางแผนการออมมากขึ้น และบางคนอาจได้ของมีค่าหรือของขวัญแบบไม่ทันตั้งใจนะคะ โชคลาภมาจากการเข้าร่วมกิจกรรม การแข่งขัน หรืองานที่ต้องมีการสุ่มจับรางวัลนะคะ เลขโชคลาภของคุณคือเลข 23 41 และ 95 จบแล้วนะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัส เดี๋ยวเราไปต่อกับคนวันศุกร์ในคลิปถัดไปได้เลยค่ะ ผู้ที่เกิดวันศุกร์นะคะ การงานต้องระวังเป็นพิเศษเลยค่ะ เรื่องของคำพูดและการสื่อสาร เพราะอาจจะทำให้เข้าใจผิดได้ง่ายมาก ควรตรวจทานงานให้ละเอียดก่อนส่งนะคะ อาจมีงานที่ต้องแก้ซ้ำ การเงินมีแนวโน้ม ใช้เพื่อความสุขส่วนตัว เช่น ของฟุ่มเฟือย เสื้อผ้าเครื่องสำอางของกิน หรือทริปเล็กๆ ควรบริหารเงินให้ balance กันนะคะ โชคลาภของคุณได้มาจากคนรักคนสนิท หรือคนที่คุณคิดถึงอาจหยิบยื่นสิ่งดีๆ มาแบบไม่คาดคิดนะคะ เลขโชคลาภของคุณคือเลข 07 39 58 จบแล้วนะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์เดี๋ยวเราไปต่อกับวันสุดท้ายคือวันเสาร์กันค่ะในคลิปถัดไปได้เลยนะคะ มาถึงวันสุดท้ายของสัปดาห์แล้วนะคะ วันเสาร์การงานอยู่ในช่วงพักใจมากกว่าพุ่งค่ะ ควรผ่อนคลาย หาแรงบันดาลใจใหม่ๆสำหรับบางคนนะคะ เป็นช่วงตั้งคำถามกับเส้นทางงาน ปัจจุบันว่าตรงใจไหม ขอแค่พักแล้วจะกลับมาเต็มแรงขึ้น การเงินเป็นไปอย่าง คงที่ ถึงจะไม่หวือหวาแต่ก็ไม่ขาดมือนะคะ โชคลาภของคุณเด่นจากการเดินทางไปต่างจังหวัด ออกทริปสั้นๆ หรือกิจกรรมกลางแจ้ง เช่น เดินป่า เดินเล่นริมน้ำ ก่อให้เกิดโชคดีเล็กๆตามมา โชคลาภของคุณคือ 16 50 73 จบแล้วนะคะสำหรับทุกวันเกิดเป็นยังไงบ้างคะ ชอบหรือไม่ชอบ ถ้ายังไงแล้วก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆกับช่องมิรินเรื่องเล่ามหัศจรรย์นะคะ และที่สำคัญที่สุด พรุ่งนี้จะเป็นเกี่ยวกับไพ่ยิปซีนะคะ การสอนหน้าไพ่ในแบบสไตล์ของมิรินโดยการเล่าเรื่อง เรื่องราวจะเป็นยังไง ฝากติดตามเอาไว้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ วันนี้บ๊ายบาย